สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy Home พาไปทาง HTV Channel กับผมวรัตน์วานิชวัฒนากุลนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ แหล่งเรียนรู้มากมายของเหล่านักศึกษาแพทย์และพยาบาล แต่หลายคนอาจจะไม่ทราบว่านอกเหนือจากคนจะเป็นหมอ คนจะเป็นพยาบาลแล้ว ที่นี่ก็เปิดให้ประชาชนทั่วไปที่สนใจการเรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ ได้มาทำความเข้าใจกับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ที่ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์กายวิภาค น่าสนใจยังไงเดี๋ยวตามผมขึ้นไปด้านบนกันเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมขึ้นมาถึงพิพิธภัณฑ์กายวิภาคแล้วนะครับ มีอีกชื่อว่าพิพิธภัณฑ์คองดอนนะฮะนั่นก็คือการตั้งชื่อตาม Professor อี ดี คองดอนนะครับผู้ที่ริเริ่มก่อตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับนี่เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะฮะเรียกได้ว่าเก่าแก่ยาวนานมากๆนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าภายในพิพิธภัณฑ์คองดอนหรือว่าพิพิธภัณฑ์กายวิภาคแห่งนี้มีอะไรน่าสนใจรอเราอยู่บ้างครับ เอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับวิทยากรประจำเทปนี้แล้วนะครับคุณฝนเป็นนักวิทยาศาสตร์ประจำพิพิธภัณฑ์กายวิภาคแห่งนี้ครับสวัสดีครับคุณฝนครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องให้เล่าหน่อยฮะมีความเป็นมายังไงครับพิพิธภัณฑ์นี้
พิพิธภัณฑ์นี้นะคะก็ก่อตั้งมาจากความที่อาจารย์อยากให้ลูกศิษย์
ครับ
ได้ศึกษาสิ่งที่ตัวเองจะต้องเรียนต่อไปนี้
อืม
ด้วยตัวเองก่อนเพื่อให้ประสบความสำเร็จในการเรียนแลบนั้นๆนะคะ
อืม อืม
ซึ่งก็คือ อาจารย์ใหญ่นะคะ
ครับ
กายวิภาคศาสตร์เนี่ยเราก็จะให้เรียนรู้จักร่างกายของมนุษย์นะคะเราก็ต้องเรียนจากอะไรล่ะดีที่สุดก็ต้องเรียนจากคนด้วยกัน
ครับ อืม
นะคะ เรียนในคนเป็นๆคงไม่ไหวเจ็บแย่เลยนะคะ
โอ้ โหคงทรมานน่าดู
อ่าก็ต้องเรียนจากร่างของคนที่มีจิตบริจาคให้เรานะคะให้นักเรียนแพทย์เนี่ยได้ใช้เรียน
อืม งั้นงั้นผมถามนิดนึงศาสตราจารย์กอร์ดอนนี่คือใครฮะ
อาจารย์ชื่ออาจารย์ศาสตราจารย์เอ็ดการ์เดวิสันคองดอนเป็นคน
เอ็ดการ์เดวิสันคองดอน
ใช่เป็นคนอเมริกันค่ะอาจารย์เป็นนักกายวิภาคศาสตร์นะคะ
ครับ ครับ ครับ
คนที่มูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ส่งอาจารย์มา
อืม
ให้จัดหลักสูตรว่านักเรียนแพทย์ศิริราช
ครับ
ควรจะต้องได้เรียนอะไรบ้างในวิชากายวิภาคศาสตร์
อ๋อแล้วเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งพิพิธภัณฑ์นี้ด้วยหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะเมื่อก่อนนี้เราเรียนโดยที่
อืม
เราจะขอร่างของคนที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ญาติเนี่ยเขาบริจาคให้เรา
อืมอืม ครับ
ก็เอามาให้นักเรียนเรียนชำแหละอาจารย์ใหญ่
เฉพาะนักศึกษาแพทย์
เฉพาะนักเรียนแพทย์นักศึกษาแพทย์
อ๋อแล้วเพียงพอไหมฮะปริมาณร่างกายของอาจารย์ใหญ่ที่บริจาคจากคนไข้ในโรงพยาบาล
สมัยนั้นยังไม่เพียงพอ
อืม
เพราะว่าอาจจะยังรู้จักกันไม่กว้างขวางแล้วก็อาจจะยังมีความเชื่อยังยังไม่เข้าใจในเรื่องของการบริจาคร่างกายในเรื่องของการทำบุญอ่า
อืม ครับอาจจะกลัวว่าตายไปไม่สมประกอบบ้างเป็นความเชื่ออะไรอย่างนี้บ้าง
ถูกต้องแต่ตอนนี้นะคะปัจจุบันนี้เนี่ยภาควิชาการวิภาคศาสตร์ศิริราชเนี่ยมีร่างอาจารย์ใหญ่เพียงพอให้นักเรียนแพทย์เรียน
ครับ อืม
แล้วก็ยังเอื้อเฟื้อไปให้สถาบันการแพทย์อื่นๆด้วยค่ะ การวิภาคศาสตร์เนี่ยเราเรียนเราเรียนอวัยวะว่าเรามีอวัยวะอะไรบ้าง
อืม
นะคะอวัยวะนี้ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะกำเนิดมาจากเนื้อเยื่อชั้นไหน
อืม
นะคะถ้ามีความผิดปกติเราก็ต้องอธิบายได้ว่า ความพิการตั้งแต่กำเนิดหรือว่าความผิดปกตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีต้นกำเนิดมาจากอะไรมีสาเหตุมาจากอะไร
ครับ เพราะฉะนั้นในห้องนี้เนี่ยโดยปกติสมมุตินักศึกษาแพทย์มาดูก็ต้องมีคนบรรยายต้องมีวิทยากรต้องมีพี่ฝนคอยอธิบายกำกับอยู่เนี่ยเหรอครับ
ไม่ค่ะนักเรียนแพทย์เนี่ยเขาจะเรียนวิชานี้อยู่แล้ว
อือฮะ
นะคะในห้องปฏิบัติการ พิพิธภัณฑ์ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ของสื่อการเรียนการสอนนะคะส่วนวิทยากรเนี่ยก็จะบรรยายสำหรับ คนทั่วไปนะคะประชาชนทั่วไปที่ที่เข้ามาดู
ครับ อ๋อ
จะขอบอกว่าคนไทยนี่โชคดีนะ
ยังไงครับ
เพราะว่าพิพิธภัณฑ์การวิภาคศาสตร์ที่เมืองนอกที่ต่างประเทศเขาจะไม่เปิดโอกาสให้คนทั่วไปได้เข้ามาแต่สำหรับคนไทยเนี่ยอาจารย์ใหญ่คือการทำบุญ
อืม อืม อืมอืม
ครั้งสุดท้ายของชีวิต
ใช่ใช่
เราเป็นเมืองพุทธใช่ไหมคะเราก็จะมีศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญนะคะ
ใช่ ครับ
แต่เราก็มีเงื่อนไขนะคะ
อืม ยังไงครับ
เรารับอาจารย์ใหญ่ที่เสียชีวิตด้วย ด้วยโรคชรา อาจจะเป็นโรคหัวใจได้เราจะไม่รับร่างของคนที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง เบาหวานขั้นรุนแรงนะคะหรือว่าเปลี่ยนปลูกถ่ายอวัยวะ
อืม เพราะอะไรฮะ
นะคะแล้วก็ศพคดีปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยนะคะมันจะทำให้ความสัมพันธ์หรือ relation ของอวัยวะเนี่ยเสียไปกายวิภาคศาสตร์เนี่ยนะคะนอกจากว่าเราเรียนว่าเรามีอวัยวะอะไรแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเรียนอวัยวะที่เป็นปกตินะ
ครับ อ๋อ
โรคภัยไข้เจ็บไม่ใช่ของเรา
อ๋อ
กายวิภาคศาสตร์อยู่ในปรีคลินิกอยู่ในพื้นฐานของวิชาแพทย์เราต้องเรียนสิ่งที่เป็นปกติก่อน
เพราะฉะนั้นต้องดูของดีๆว่างั้น
ถูกต้อง
ถึงจะรู้ว่าของไม่ดีเป็นยังไงต้องรู้จากของที่สมบูรณ์แบบก่อนเอาอย่างนี้พูดสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะฮะเราเดินไปดูกันเลยดีกว่าครับผู้ชมว่าพิพิธภัณฑ์กายวิภาคแห่งนี้ประกอบไปด้วยอะไรแล้วมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวให้คุณฝนบรรยายทีละโซนเลยพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับ
ถูก ถูก ยินดีค่ะ
Happy Home พาไปทาง HTV Channel ครับ